คุณเคยไหมครับทำงานทั้งวันแต่พอถึงเย็นนะฮะกลับรู้สึกว่างานยังไม่จบนะฮะและชีวิตไม่ค่อยขยับนะ ปัญหานี้นะครับไม่ใช่คุณไม่เก่ง แต่เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับเริ่มลงมือทำ ทั้งที่ยังไม่รู้ชัดนะครับว่าต้องทำอะไรบ้าง วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะฮะมาแก้ปัญหานี้ตั้งแต่ต้นทางนะฮะ ด้วย Powerful Productivity Framework หก แกนนะฮะ โดยเริ่มจากจุดที่คนพลาดมากที่สุดนะฮะ แกนที่หนึ่งนะครับคือให้เราคิดก่อนทำแล้วก็ต้องเห็นงานทั้งหมดก่อนนะฮะ งานช้านะครับไม่ใช่เพราะว่าเราทำช้า แต่เพราะว่าเราคิดไม่ครบนะฮะและอาจจะมองงานไม่ครบทั้งหมดนะครับ ปัญหาที่คนส่วนใหญ่เจอนะครับก็คือมีงานเต็มหัว แต่ว่าไม่เคยเห็นงานทั้งหมดนะฮะ ทำไปทีละอย่างแบบตามไฟที่เรามีนะฮะพอจบวันนะครับก็เลยมาพบว่างานบางอย่างครับยังตกหล่นนะฮะ ถ้าหากคุณไม่รู้ว่ามีงานอะไรที่ต้องทำบ้างทั้งหมดนะครับ คุณก็จะจัดลำดับไม่ถูกนะฮะ ทำไม่ครบนะครับแล้วก็อาจจะเลือกงานผิดโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นขั้นแรกนะครับคุณจะต้อง list งานทั้งหมดออกมาก่อนนะฮะก่อนจะจัดลำดับมันนะฮะ ห้ามจัดเวลานะครับห้ามคิดว่างานไหนสำคัญนะฮะ ให้ทำอย่างเดียวก่อนเลยก็คือให้เขียนทุกงานออกมาให้หมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่งานเล็กหรืองานที่ค้าง งานที่ยังไม่ได้เริ่มนะครับงานที่คนอื่นรอคุณอยู่นะฮะ เขียนออกมานอกสมองให้หมดนะฮะ เพราะว่าสมองอะครับไม่ควรเป็นที่เก็บงานแต่ควรที่จะเป็นที่ไว้คิดงานอย่างเดียวนะฮะ ขั้นที่สองนะครับให้เปลี่ยนกองงานนะฮะให้เป็นภาพงาน เมื่อ list งานออกมาเสร็จแล้วนะครับให้คุณถามต่อทันทีด้วยสามคำถามหลักนะฮะก็คืองานนี้ครับทำไปเพื่ออะไรนะฮะ ถ้างานนี้เสร็จนะครับชีวิตของคุณงานของคุณรายได้ของคุณหรือโปรเจกต์ของคุณนะฮะ จะดีขึ้นตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าหากไม่มีผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะครับงานนั้นนะฮะมักจะเป็นงานที่ยุดูยุ่ง แต่ว่าไม่ได้พาคุณไปไหนนะฮะ ข้อที่สองนะครับให้คุณดูว่างานไหนคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือใช้กฎของ Pareto นะฮะ ใน list งานทั้งหมดนะครับจะมีงานแค่ไม่กี่ชิ้นนะฮะที่ถ้าหากทำเสร็จจะทำให้เรื่องอื่นง่ายขึ้นตามมานะฮะ งานแบบนี้นะครับเราเรียกว่า Big Rock นะครับหรือเป็นหินก้อนใหญ่นะฮะอย่างเช่นการเขียน proposal ได้หนึ่งด้าทำให้เราสามารถปิดดีลได้นะครับ การวางโครงคอร์สที่เราจะสอนนะฮะทำให้เราสามารถแตกเนื้อหา ได้หลายคลิปนะครับ หรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญหนึ่งเรื่องครับจะทำให้คุณประหยัดเวลาได้เป็นเดือน งานพวกนี้นะครับคุณจะต้องหยิบขึ้นมาทำก่อนเสมอ ข้อที่สามนะครับให้เรากำหนดจุด stop นะฮะแค่ไหนที่เรียกว่าเสร็จนะฮะ คนทำงานช้าจำนวนมากนะครับไม่ได้ช้าเพราะไม่เก่ง แต่เพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรที่จะหยุดนะครับ อยากจะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ดังนั้นคุณจะต้องถามตัวเองให้ชัดนะครับว่า งานนี้ครับระดับแค่ไหนส่งได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วหรือยังนะฮะแล้วก็งานนี้ครับใครเป็นคนตัดสินว่าดีแล้วนะฮะ ถ้าคุณไม่มีกฎในการหยุดนะครับคุณจะติดกับดักว่าปรับอีกนิดไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นที่สามนะครับให้เขียนเป้าหมายของงานออกมาเป็นประโยคเดียว ก่อนที่จะเริ่มงานทุกครั้งครับให้เขียนประโยคนี้ก่อนว่า งานนี้คือการทำอะไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์อะไร ภายในระดับไหนนะครับจึงจะถือว่าสำเร็จนะฮะ ประโยคนี้นะครับจะทำให้คุณไม่หลงทาง แล้วก็ไม่ทำเกินจำเป็นนะฮะแล้วก็รู้ว่าตอนไหนควรที่จะปิดงาน framework ที่สองนะครับคือให้ทำทีละเรื่องแต่ลงลึกนะครับในรายละเอียด หลังจากเห็นภาพงานชัดเจนแล้วอะฮะขั้นต่อไปก็คืออย่าทำพร้อมกัน เพราะว่าการทำ multitasking อะฮะ สมองของเราจะเสียพลังโดยเปล่าประโยชน์นะครับ วิธีทำงานแบบทรงพลังนะครับให้เราเลือกหนึ่งงานที่เป็นหินก้อนใหญ่หรือ Big Rock เนี่ยออกมาก่อน แล้วก็ทำเป็นรอบนะครับอาจจะเป็นรอบละหกสิบนาทีหรือเก้าสิบนาทีนะฮะก็คือใช้เทคนิค Pomodoro นะฮะ แล้วระหว่างที่ทำงานนะครับให้เราปิดแจ้งเตือนหรือ notification ทุกอย่างนะฮะ กดง่ายมากนะครับ งานคิดเนี่ยให้เราทำตอนสมองโล่งนะครับแต่ถ้าเป็นงานใช้แรงนะครับเราทำตอนไหนก็ได้นะฮะ ข้อที่สามนะครับก็คือให้เราใช้ เอ ไอ เป็นลูกมือนะครับ อย่าเริ่มงานจากศูนย์นะฮะให้ เอ ไอ ช่วยนะครับ เอ ไอ นะครับควรที่จะช่วยคุณในการคิดโครงนะครับหรือการสร้างร่างแรกขึ้นมาก่อน การสรุปข้อมูลนะครับ ทำงานซ้ำแทนคุณได้นะฮะ ให้ เอ ไอ คิดก่อนนะครับแล้วคุณค่อยคิดต่อแล้วก็เป็นคนตัดสินใจนะฮะ framework ที่สี่นะครับคือการบริหารพลังงานนะฮะไม่ใช่แค่การบริหารเวลา อย่าถามนะครับว่าวันนี้คุณมีเวลาในการทำงานกี่ชั่วโมงนะครับแต่ให้ถามว่าตอนนี้ครับพลังงานของคุณเนี่ยเหมาะกับการทำงานแบบไหน ถ้าพลังงานสูงนะครับให้คุณทำงานคิดก่อนนะฮะแต่ถ้าพลังงานคุณต่ำนะฮะให้คุณทำงานรูทีนนะฮะ ถ้าหากเราฝืนนะครับงานจะเสร็จช้าเพราะว่าเราคิดไม่ออกนะฮะแล้วก็ทำให้ไปต่อไม่ได้ ข้อที่ห้านะครับ framework ที่ห้าก็คือการตัดสิ่งรบกวนนะฮะ ลองถามตัวเองทุกวันก่อนที่จะทำงานนะครับว่าถ้าทำงานได้แค่หนึ่งอย่างนะครับอะไรคุ้มค่าที่สุด นะฮะสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์นี้นะครับให้เราตัดเลื่อนหรือมอบหมายให้คนอื่นหรือให้ เอ ไอ ทำนะฮะ และ framework สุดท้ายนะครับข้อที่หกก็คือให้เราปิดงานให้เป็น นะฮะ งาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำเสร็จนะครับดีกว่างาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เรายังไม่กล้าส่งนะฮะ การที่เราปิดงานได้นะครับจะทำให้เราสามารถได้รับ feedback แล้วก็ทำให้เราพัฒนาได้เร็วแก้ไขได้ไว สรุปส่งท้ายนะครับ งานที่ powerful แล้วก็ productivity นะฮะก็คือการที่เราเห็นงานทั้งหมดนะครับ เลือกงานได้ถูกนะฮะ ลงลึกในรายละเอียดนะครับ ใช้ เอ ไอ นะฮะในการช่วยนะครับ แล้วก็บริหารพลังนะครับ แล้วก็โฟกัสกับงานนะฮะเพื่อที่จะปิดงานให้ได้ไว ถ้าหากคุณอยากได้ระบบการทำงานนะฮะโดยใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์การลงทุนแบบมืออาชีพ โดยใช้เวลาไม่นานนะฮะให้ติดตามเพจสุพัฒน์แชร์นี้ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณนะครับ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนโดยใช้ เอ ไอ นะครับ ซึ่งจะทำให้คุณทำงานน้อยลง แต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้นอย่างเป็นระบบนะฮะ ก็หวังว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับ จะทำให้ทุกท่านได้รับประโยชน์ในช่วงปีใหม่นี้ เพื่อที่จะเอาไปลุยงานได้ตั้งแต่ต้นปีนะฮะ ก็วันนี้สวัสดีนะครับ